สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนังจากความเดิมในตอนที่แล้วด้วยความเครียดของการออกอัลบั้มใหม่และทำให้ผลตอบรับไม่ค่อยดีพระเอกของเราก็ได้เครียดแล้วก็ผิดหวังจนทำให้เขาป่วยเป็นโรคนอนละเมอขั้นรุนแรงเพื่อให้งานเดินต่อและไม่ตกเป็นเป้าของนักข่าวเขาจึงต้องทำการรักษาอย่างเงียบๆโดยประธานต้นสังกัดจึงพาจิตแพทย์สาวที่เชี่ยวชาญเข้ามาประจำที่บ้านพักศิลปินทั้งๆที่ความจริงแล้วเธอไม่ได้เป็นหมอแต่ด้วยเหตุการณ์ต่างๆทำให้เธอต้องสวมรอยเป็นพี่สาวของตัวเองที่เป็นจิตแพทย์จริงๆเธอได้เข้ามาอยู่ร่วมบ้านกับสมาชิกในวงและการโรคละเมอของเขาก็ได้รุนแรงถึงขั้นจับเธอบีบคอแล้วเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรต่อเราอย่ารอช้าไปรับฟังสปอยกันต่อได้เลยแต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะพระเอกก็ได้ฝันและได้ยินว่ามีคนพูดว่าแกมันล้มเหลวเขาก็โกรธแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังบีบคอนางเอกอยู่เขาได้ร้องไห้อย่างหนักแล้วก็บอกว่าอย่ามาเรียกฉันว่าคนล้มเหลวได้โปรดช่วยหายไปทีเถอะเธอได้เห็นและก็เข้าใจเขาเธอจึงยื่นมือไปจับที่หน้าของเขาและบอกว่านายไม่ได้ล้มเหลวไม่เป็นไรนะและเขาก็ค่อยๆปล่อยมือเธอและเข้าไปกอดเธอเธอก็ได้ปลอบเขาจนทั้งสองคนเผลอหลับไปพอตอนเช้าเขาก็ลืมตาขึ้นมาและเห็นเธอที่นอนอยู่ข้างๆเขาก็คิดว่าตัวเองฝันจึงเอามือค่อยๆไปจับหน้าของเธอเธอก็ลืมตาทำให้เขาตกใจและรู้ว่านี่มันไม่ใช่ฝันเขาก็ได้เห็นคอเธอมีรอยมือที่เขาบีบเขาจึงรู้ว่าเมื่อคืนเขาได้บีบคอเธอโดยที่ไม่รู้ตัวและเขาก็ถามว่าเธอต้องการอะไรจากฉันต้องการเงินเท่าไหร่เพราะเธอจะแบล็กเมลฉันเรื่องนี้ใช่ไหมเธอก็พูดสวนว่านายควรจะขอโทษหรือควรจะถามว่าฉันเจ็บไหมฉันรู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุและนายก็เจ็บปวดและไม่ต้องห่วงฉันไม่แบล็กเมลนายหรอกอูยอนก็ได้เห็นว่าคอเธอมีรอยเขาจึงถามว่าบาดเจ็บมาหรอแต่ว่าเธอก็บอกว่าแค่ไปนวดแล้วก็บีบแรงไปหน่อยเธอก็ได้มานึกว่าที่พระเอกเจ็บปวดก็น่าจะเป็นเพราะพ่อของเขาเพราะวันนั้นท่านพูดจาไม่ดีใส่เขาเอามากๆเธอจึงอยากให้เขาหากิจกรรมทำจะได้ไม่ต้องคิดมากเธอจึงมาขอให้น้องเล็กมาช่วยสอนยูโดกับเขาหน่อยด้วยความที่น้องเล็กฝึกมาตลอดสามปีเขาก็ทุ่มและก็ทุ่มพระเอกจนเขาลงไปนอนกองที่พื้นมันเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งพระเอกก็ถามว่าทำไมนายถึงมาเล่นยูโดน้องเล็กก็บอกว่าผมชอบความนุ่มนวลมันเอาชนะความแข็งแกร่งโดยง่ายผมต้องการบางอย่างที่มากกว่าพละกำลังระหว่างที่น้องเล็กพักอยู่นั้นจู่ๆซังฮุนเพื่อนตอนสมัยม.ปลายก็ได้ส่งข้อความมาถามว่านายจำฉันได้ไหมช่วยติดต่อหาฉันด้วยแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ตอบแล้วก็ลบข้อความนางเอกก็อยากจะลองทุ่มพระเอกดูบ้างเธอจึงลองมาฝึกกับเขาแต่ว่าเธอก็พลาดทำให้ทั้งสองคนล้มแล้วก็จ้องมองตากันและกันจากนั้นพระเอกก็ได้เดินมาเลือกซื้อผ้าพันคอเพื่อให้เธอจะได้ปิดบังรอยเขาก็ได้บอกพนักงานถึงสไตล์ของเธอว่าเธอเป็นคนน่าสับสนแต่ก็สวยใช้ได้ให้พนักงานช่วยเลือกผ้าพันคอให้หน่อยพอเขากลับมาที่บ้านก็ได้มาเห็นอูยอนได้ซื้อผ้าพันคอให้กับเธอมาก่อนหน้าเขาแล้วและก็ดูเหมือนว่าเธอจะชอบผ้าพันคอผืนนั้นมากเขาจึงไม่ได้เอาที่ซื้อมาให้กับเธอไป ข่าวก็ได้ดังไปทั่วว่าสมาชิกวงชื่อดังกำลังคบหากับนักแสดงที่เพิ่งหย่าร้าง ทุกคนก็เดาว่าน่าจะเป็นอีชินและก็จียอน ประธานก็ได้เรียกเขามาพบและถามว่านายมีอะไรจะพูดไหม ฉันก็อยากจะให้พวกนายคบกันหรอกนะ แต่นั่นมันเป็นความคิดแค่ฉัน นายก็น่าจะรู้ว่ามีข่าวเด็ดจะสร้างความเสียหายกับไอดอลแค่ไหน รวมไปถึงสมาชิกในวง เขาก็ได้ส่งข้อความหาจียอนแล้วก็โทรหา แต่ว่าเธอก็ไม่รับสายแล้วก็ไม่ยอมออกมาพบ เธอเลือกที่จะหลบหน้าและไม่ติดต่อ ทุกคนก็ได้มาคุยกันถึงงานคอนเสิร์ตกลางแจ้งที่จะไปแสดง โดยมีเวลาแสดง สิบห้า นาที จึงอยากให้ช่วยกันซ้อมแล้วก็เลือกเพลง พอตอนดึกเขาก็ได้ขอให้นางเอกมาช่วยคุยเป็นเพื่อนกับเขาหน่อย เพราะว่าเขานอนไม่หลับแล้วก็ต้องอยู่ทำงาน เขาก็ได้ถามว่าเธออยู่ในเต็นท์ตลอดเลยเหรอ เธอก็พูดสวนว่าฉันมาปกป้องนายก็ต้องทำแบบนั้นล่ะ นายจำได้ไหมตอนที่สนามเด็กเล่น วันนั้นฉันอารมณ์ไม่ดีสุดๆ แต่เพลงของนายวันนั้นทำให้ฉันสบายใจ เธอก็ลองทำเพลงที่ได้ยิน แต่มันไม่ใช่เพลงที่เขาแต่งออกมาเลย เขาจึงมาเล่นเปียโนให้เธอฟังว่าใช่ทำนองนี้ไหม แต่เธอก็บอกว่าไม่ใช่ แล้วก็จำทำนองนั้นไม่ค่อยได้เพราะได้ยินแค่ครั้งเดียว เขาก็ได้มองไปที่เธอแล้วก็ร้องเพลงให้ฟัง จังหวะนั้นเหมือนเธอโดนสะกดจิต เพราะเสียงที่ไพเราะและเขาก็ดูมีเสน่ห์ให้ชวนมองตลอดเวลา วันต่อมาทุกคนก็ได้มาซ้อมกันอย่างหนักเพื่อเตรียมตัวเล่นคอนเสิร์ตที่จะมาถึง ทุกคนก็ได้พักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะต้องตื่นมาซ้อมแล้วซ้อมเล่า และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันแสดงงานคอนเสิร์ต ทุกคนก็ได้มาถึงที่งานเพื่อเตรียมตัวลองซ้อมบนเวทีก่อนแสดงจริง จังหวะนั้นก็ได้มีวงรุ่นน้องเข้ามาทักทาย โดยวงรุ่นน้องก็คือวงบูมูน สมาชิกในวงเคยเป็นเพื่อนในสมัยเด็กของน้องเล็ก เป็นเพื่อนกันสมัยมัธยมปลาย พอน้องเล็กหันไปเห็นคนนั้นที่มีชื่อว่าซังฮุน มันทำให้เขารู้สึกกลัวและไม่สามารถเล่นคีย์บอร์ดต่อได้ ทุกคนก็ให้พักก่อนเพราะมันแค่ช่วงซ้อม อีกหนึ่งชั่วโมงถึงจะขึ้นแสดง ซังฮุนก็ได้เดินออกมาคุยกับน้องเล็กว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ทำไมชอบเมินฉันอยู่เรื่อย ต่อไปพวกเราคงจะได้เจอกันบ่อยมาสนิทกันดีกว่านะ พระเอกก็ได้ขอตัวไปงีบในรถ โดยประธานก็ให้เธอไปคอยเฝ้าเขาด้วย ด้วยความที่เธอปวดฉี่จึงขอเขาไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็บอกให้เขาอย่าหลับเดี๋ยวเธอจะรีบกลับมา แต่พอเธอกลับมาก็ไม่พบเขาแล้ว พระเอกได้เผลอหลับแล้วก็เดินละเมอไปไหนก็ไม่รู้คนเดียว เธอจึงตกใจแล้วก็รีบวิ่งหา ทั้งมาบอกประธานแล้วก็บอกทุกคน ตอนนั้นฝนก็ได้ตกหนักทำให้คอนเสิร์ตหยุดแสดงแล้วก็เลื่อนออกไปก่อน เธอก็ได้เดินเข้าไปตามหาเขาในป่าใกล้ๆ แล้วก็เจอโทรศัพท์ของเขาที่ตกอยู่ พอเธอเดินไปเรื่อยๆก็พบเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ แถมยังนั่งท่ามกลางสายฝน เธอก็ตกใจแล้วก็รีบเข้าไปหาเขาด้วยความเป็นห่วง ทั้งสองคนก็พยายามจะเดินกลับ แต่ทั้งคู่ก็จำทางไม่ได้แล้วก็หลง แถมโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ โชคยังดีที่ทั้งสองคนได้มาเจอบ้านร้างหลังหนึ่งทำให้ทั้งสองคนเข้าไปหลบฝนอยู่ด้านใน และก็ได้หันไปเจอไม้ขีดแล้วก็จุดไฟเพื่อทำให้ร่างกายอุ่น ทั้งสองคนก็ได้มานั่งคุยกัน เขาก็บอกว่าผ้าพันคอนั่นไม่เหมาะกับเธอ เธอก็พูดสวนว่านี่เป็นของขวัญอย่างดีที่อูยอนให้ฉันเลยนะ แต่เขาก็ได้แย่งผ้าพันคอนั้นไม่ให้เธอใส่ เธอก็ได้ขอโทษที่ก่อนหน้านี้ปกป้องเขาไม่ได้ เขาก็ได้บอกว่าเธอปกป้องฉันมาอย่างดี จนกระทั่งตอนนี้เธอก็ปกป้องฉัน ทุกคนก็เป็นห่วงและพยายามจะออกตามหา แต่ประธานก็บอกให้รอก่อนเพราะข้างนอกฝนตกหนักแล้วก็ไม่อยากให้เป็นข่าวใหญ่เธอก็ได้เอาผ้าพันคอมาผูกข้อมือของเธอแล้วก็เขาเอาไว้เผื่อตอนหลับเขาเดินละเมอจะได้รู้ตัวทั้งสองคนก็ได้นอนหลับกันจนถึงเช้าเขาก็ได้ตื่นก่อนแล้วเอาแต่จ้องมองเธอตอนนั้นเสียงทำนองเพลงก็ได้ดังมาในหัวของเขาโดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่เหมือนว่าเขาต้องมนต์สะกดอยู่เลยจากนั้นเขาก็ได้เอาโทรศัพท์ของเธอมาหาสัญญาณเพื่อจะได้โทรหาประธานให้มารับแต่จู่ๆเจ้าหนี้ของเธอก็ได้โทรมาและก็บอกว่าใกล้จะถึงกำหนดจ่ายดอกเบี้ยแล้วนะยุนจูนางเอกที่ตื่นขึ้นมาก็ได้ออกมาหาเขาจังหวะนั้นเขาก็หันมาถามว่ายุนจูคือใครกันหรอมีคนโทรมาแล้วบอกให้จ่ายดอกเบี้ยอะไรสักอย่างเธอก็รีบโกหกว่าใครก็ไม่รู้ชอบโทรมาแล้วบอกให้จ่ายหนี้น่าจะเป็นเจ้าของเบอร์คนเก่าเขาก็สงสัยว่าทำไมจ้องมองเธอถึงมีเสียงเพลงดังในหัวเขาจึงพยายามยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆและตั้งใจจ้องมองนางเอกก็กลัวว่าเขาจะสงสัยและจับได้อูยอนก็ได้โทรหาเธอและเธอก็รับสายเธอได้บอกว่าพวกเราปลอดภัยทั้งสองคนก็ได้กลับมาที่โรงแรมประธานก็ได้บ่นเธอใหญ่เขาก็ช่วยพูดว่าฉันก็กลับมาปลอดภัยน่าจะไม่มีปัญหาคนที่ผิดคือฉันเพราะฉันเผลอหลับแล้วก็เดินละเมอไปเองเธอเป็นคนตามฉันกลับมาแล้วนี่ไงระหว่างกลับบ้านอูยอนก็ได้เผลอหลับแล้วก็ไปซบไหล่ของเธอเพราะเมื่อคืนเขาแทบจะไม่ได้นอนเพราะว่าเป็นห่วงแล้วก็อยากจะออกไปตามหาพระเอกก็ได้กลับมาทำเพลงแล้วก็เล่นทำนองที่ได้ยินเวลามองเธอเขาก็สงสัยว่าทำไมถึงมีเสียงเพลงดังมาได้เขาจึงลองมาหาข้อมูลในเน็ตถึงแรงบันดาลใจในการทำเพลงและเขาก็ได้เจอว่าเธออาจจะเป็นคนนั้นที่ทำให้เขามีแรงบันดาลใจเขาจึงอยากจะทดสอบว่าจริงไหมเขาจึงพยายามตัวติดกับเธอทั้งวันโดยจะทำแผนการรักษาโรคนอนเดินละเมอของเขาเธอก็กังวลและคิดไปเองว่าเขาต้องสงสัยในตัวเธอแน่ๆแล้วก็กลัวว่าเขาจะรู้ความจริงที่เธอปลอมตัวมาเป็นหมอวันนี้เธอก็เลยบอกเขาว่าฉันไม่ว่างแล้วก็กลับบ้านดึกเธอก็ได้มาหาหมอและถามถึงอาการเดินละเมอหมอก็ได้แนะนำให้เธอหางานอดิเรกทำเพราะการทำเพลงมันอาจจะทำให้เธอเครียดหนักเธอก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วก็มาเจอเขาที่ดักรอโดยเขาก็อยากรู้ว่าอยู่ใกล้เธอจะได้ยินเสียงเพลงและเธอคือแรงบันดาลใจของเขาหรือไม่ยังไม่พอเขายังเปิดประตูห้องเพื่อจะนั่งมองเธอที่อยู่ในเต็นท์ข้างหน้าเผื่อทำนองเพลงนั่นจะดังขึ้นมาและทำให้เขาเขียนเพลงต่อได้เธอก็ไม่รู้จะปิดประตูทำให้ทั้งสองคนดึงกันไปกันมาจนทำให้เธอพลาดลื่นไปกอดเขาทางฝั่งน้องเล็กก็ได้มาพบหมอว่ามือเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะเขาปวดนิ้วตลอดและขยับตามใจไม่ได้หมอจึงบอกว่าช่วงนี้อาจจะเครียดหนักเกินไปน่าจะต้องพบจิตแพทย์ดูนะเขาก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วมาซ้อมเล่นคีย์บอร์ดคนเดียวนางเอกก็ได้หันไปเห็นว่าเหมือนเขาจะเจ็บมือเธอจึงเดินไปถามว่ามือไม่เป็นไรใช่ไหมเขาก็ได้ขอเธอมาคุยกันสองต่อสองแล้วก็ขอเรื่องที่เขาเจ็บมือไม่ต้องไปบอกพวกพี่ๆเขาก็ถามว่าถ้าเราเลี่ยงอะไรไม่ได้ก็ต้องสนุกไปกับมันแต่ถ้าเราสนุกกับมันไม่ได้ล่ะเราควรจะทำยังไงเธอก็พูดสวนว่าที่จริงสมัยนี้ถ้าเราสนุกกับมันไม่ได้ก็แค่เลี่ยงไปจะดีกว่าบางครั้งการหลบเลี่ยงอาจจะเป็นทางออกถอยกลับมาหนึ่งก้าวเพื่อวันหนึ่งจะได้เดินหน้าสองก้าวพระเอกก็ยังไม่ล้มเลิกการทดสอบว่าเธอคือแรงบันดาลใจในการทำเพลงของเขาหรือไม่เขาจึงมาหาเธอเพื่อต้องการทำแผนการรักษาวันนี้แผนการรักษาคือการไปที่ที่ไม่เคยไป เขาก็ได้นึกว่ามีที่ไหนบ้างที่เขาอยากไปและไม่เคยไปบ้างหนึ่งในนั้นก็คือทะเลทรายเธอจึงพาเขามาที่ที่หนึ่งที่คล้ายกับทะเลทรายเขาก็ถามว่าเธออยู่ที่อเมริกามาตั้งหลายปีแต่เธอรู้จักที่นี่ได้ยังไงเธอก็พูดสวนว่าตอนเด็กๆฉันเคยมาน่ะฉันย้ายไปอเมริกาตอนอายุสิบเอ็ดปีฉันถูกรับไปเลี้ยงที่จริงฉันมีน้องสาวแต่เธอต่างจากฉันพอสมควรเธอใช้ชีวิตน่าสมเพชเพราะเธอเชื่อว่าฉันยังเป็นครอบครัวและยังโดนคนที่ไว้ใจหักหลังเขาก็พูดว่าเธอใจร้ายกว่าที่คิดเธอสองคนห่างกันไปตั้งหลายปีไม่รู้สักหน่อยว่าน้องใช้ชีวิตมายังไงแล้วมาบอกว่าน่าสมเพชทำไมถึงพูดออกมาง่ายๆแบบนั้นล่ะเธอก็ดีใจที่อย่างน้อยเขาก็ได้เข้าใจตัวเธอระหว่างที่ทั้งสองคนนั่งคุยกันอยู่นั้นเขาก็ได้หันไปจ้องมองเธอและเสียงเพลงทำนองก็ได้ดังขึ้นมาในหัวเหมือนว่าเขาจะเริ่มชอบเธอแล้วนะแต่แค่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบวันต่อมายูซานกับน้องเล็กต้องมาเป็นพิธีกรพิเศษในรายการโดยน้องเล็กก็ไม่รู้มาก่อนว่าคนที่ต้องสัมภาษณ์คือวงบูมูลทุกคนก็ได้เข้ามาทักทายเขาก่อนจะเข้ารายการน้องเล็กที่เห็นซังฮุนก็ทำให้มือเขาสั่นจากนั้นทุกคนก็ได้มาเข้ารายการแล้ววงบูมูลก็มาโปรโมทเพลงใหม่แถมยังมีท่าเต้นที่เต้นตามกันได้ซังฮุนก็ได้ทำท่านั้นแล้วก็เข้าไปใกล้ๆน้องเล็กทำให้เขาตกใจแล้วก็รีบหลบเขาก็ได้วิ่งออกมาแล้วก็บอกยูซานว่าผมรู้สึกไม่สบายท่าทางของเขาดูไม่ไหวจริงๆจึงต้องรีบพากลับข่าวก็ได้ลงถึงท่าทีที่น้องเล็กทำท่าทีรังเกียจซังฮุนทำให้หลายคนไม่ค่อยพอใจซังฮุนก็ได้ส่งคลิปมาให้เป็นคลิปที่น้องเล็กต่อยเขาประธานก็ได้เห็นข่าวจึงเรียกตัวเขามาคุยโดยจะให้เขียนคำขอโทษวงบูมูลและก็ให้ขอโทษแฟนคลับของเขาการกระทำที่นายทำมันดูไม่ค่อยเหมาะสมแต่น้องเล็กก็บอกว่าผมจะไม่ขอโทษซังฮุนแต่จะให้ขอโทษแฟนคลับก็ได้ผมไม่มีทางขอโทษเขาแน่นอนประธานก็พยายามถามว่าพวกนายสองคนมีเรื่องอะไรกันมาก่อนใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมบอกและไม่พูดอะไรทั้งนั้นแล้วก็บอกว่าถ้าลูน่าไม่มีผมก็คงจะไม่โดนต่อว่างั้นผมจะออกจากวงทางด้านนางเอกก็เหมือนจะไม่สบายน่าจะเป็นหวัดอูยอนที่เห็นแบบนั้นก็เดินมาจับหน้าผากของเธอก็รู้ทันทีว่าเป็นไข้เขาจึงพาเธอมานอนพักที่ห้องแล้วก็ให้ทานยาจังหวะที่เขาเดินออกจากห้องจะไปทำโจ๊กให้ทานพระเอกก็ได้มาเห็นและถามว่านายเข้าไปทำอะไรเขาก็บอกว่าคุณหมอป่วยตั้งแต่เธอมาอยู่ที่นี่เธอนอนในเต็นท์ทุกคืนเพราะเฝ้านายแถมวันคอนเสิร์ตเธอก็เปียกฝนและเมื่อวานยังลากเธอไปชายหาดวันนี้เธอก็เลยป่วยไงอูยอนก็ได้ตั้งใจทำโจ๊กแล้วก็เอามาให้เธอทานระหว่างที่เธอนอนพักอยู่นั้นพระเอกก็รู้สึกผิดเป็นอย่างมากเขาจึงขนข้าวของและกระเป๋าออกมาให้กับเธอมีทั้งเสื่อทำความร้อนและแท่งไฟของวงแก้เครียดรวมไปถึงตะข่ายดักฝันเธอก็หัวเราะแล้วก็ยิ้มเพราะการกระทำของเขาตอนนี้มันช่างดูน่ารักเธอก็ขอบคุณเขาเพราะมันสัมผัสได้ถึงความจริงใจที่เขาทำให้ถึงแม้ข้าวของที่เอามาจะไม่ค่อยช่วยอาการไม่สบายของเธอก็ตามน้องเล็กก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วก็ขนเสื้อผ้าออกมาทั้งหมดเขาก็ได้บอกกับทุกคนว่าผมจะออกจากวงลูน่าพระเอกก็ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ถ้านายไม่อยากทำต่อก็ออกไปเถอะแถมยังบอกกับทุกคนว่าไม่ต้องตามไปด้วยถ้าเขาไม่อยากทำต่อก็ปล่อยเขาไปแล้วน้องเล็กก็ออกจากบ้านนางเอกก็มาบ่นพระเอกว่านายคิดว่านายอยู่วงลูน่าคนเดียวหรอตัดสินใจทุกอย่างคนเดียวตัวเองสำคัญขนาดนั้นเลยหรอเขาก็พูดสวนว่าน้องเล็กไม่อยากทำถ้าไม่เก่งก็แค่ฝึกซ้อมถ้ามีปัญหาก็แก้ไขเอาได้แต่เขาไม่อยากทำจะบังคับได้ยังไง วันต่อมานางเอกกับอูยอนก็ตัดสินใจออกตามหาน้องเล็กและจะรับฟังถึงปัญหาและให้เขากลับมาทั้งสองคนก็มาตามหาที่บ้านของเขาก็แล้วแต่ก็ไม่เจอจังหวะนั้นนางเอกก็เกือบจะโดนรถชนแต่อูยอนก็ได้คว้าตัวเธอเอาไว้ทันและทั้งสองคนก็มาตามหาที่ซ้อมยูโดที่เขามาประจำโค้ชก็ได้บอกว่ากาอนรู้จักมารยาทคืออะไรเดี๋ยวเขาจะกลับไปเองเมื่อถึงเวลาอูยอนก็ได้หันไปเห็นรองเท้าของน้องเล็กที่วางอยู่ที่ชั้นเขาก็รู้ทันทีว่าน้องเล็กต้องอยู่ที่นี่เขาก็ได้บอกนางเอกว่าให้เวลาน้องเล็กอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนทั้งสองคนก็ได้กลับมาบอกทุกคนว่าน้องเล็กอยู่ที่ฝึกซ้อมยูโดพระเอกก็ได้มาดูคลิปที่เป็นข่าวที่น้องเล็กทำท่าหลบซังฮุนเขาก็คิดว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆตั้งแต่ที่เห็นซังฮุนน้องเล็กก็กลัวและก็เล่นคีย์บอร์ดต่อไม่ได้จังหวะนั้นนางเอกก็ได้วิ่งเข้ามากอดเขาเธอก็บอกว่าขอโทษฉันเผลอหลับไปแป๊บเดียวนายไม่เป็นไรใช่ไหมเขาก็ได้หันมาบอกว่าฉันไม่ได้เดินละเมอเธอก็ได้หันไปเห็นว่าเขาดูคลิปนั่นอยู่เธอจึงบอกว่าถ้าเป็นห่วงขนาดนั้นก็ไปล้างเอาไว้สิเขาก็พูดสวนว่าฉันไม่เคยลองมาก่อนให้ฉุดล้างฉันทำไม่เป็นเธอก็บอกว่ามันต้องเรียนรู้กันด้วยหรอให้อยากล้างเอาไว้ก็แค่บอกไปตามตรงก็ได้เขาจึงตัดสินใจไปหาวงบูมูลที่ห้องซ้อมแล้วก็ขอคุยกับซังฮุนสองคนโดยเขาก็ถามว่านายกับกาอนมีเรื่องอะไรกันตอนสมัยมัธยมเขาก็บอกว่ากาอนทำร้ายผมเขาน่าจะไม่ชอบผมพี่อาจจะไม่เชื่อเพราะภาพลักษณ์ของเขาในตอนนี้เป็นเด็กดีซังฮุนก็ยื่นคลิปที่น้องเล็กต่อยเขาให้ดูระหว่างที่พระเอกกำลังจะกลับเขาก็ไปได้ยินซังฮุนคุยกับเพื่อนอีกคนโดยเพื่อนคนนั้นบอกว่าคลิปเต็มอยู่ที่ฉันพระเอกจึงไปขอจากคนนั้นแล้วก็ให้เงินเพื่อแลกกับคลิปนั้นมาจากนั้นเขาก็ได้ไปหาน้องเล็กที่ยูโดโดยบอกว่าฉันมาที่นี่ก็เพื่อมาล้างนายฉันอยากรู้ความจริงเรื่องนายกับซังฮุนน้องเล็กก็เล่าว่าเมื่อก่อนพวกเราก็ยังเป็นเพื่อนและสนิทกันแต่หลังจากที่เขาถูกบริษัทปฏิเสธและก็ได้รับผมเป็นเด็กฝึกซังฮุนก็ได้เปลี่ยนไปโดยเริ่มแกล้งผมตลอดแถมยังพูดจาไม่ดีถึงแม่ของผมผมก็ทนไม่ได้แล้วก็ต่อยเขาไปตอนนั้นเขาก็ได้ทำลายแล้วก็เหยียบมือผมอย่างหนักแต่โชคดีที่มือผมไม่เป็นไรหลังจากที่ผมลาออกทุกอย่างก็เหมือนจะดีจนได้กลับมาเจอกันอีกครั้งที่งานคอนเสิร์ตเมื่อไม่นานผมไม่อยากสร้างปัญหาให้กับวงจึงขอลาออกพระเอกก็บอกว่าที่ฉันรับนายเข้ามาในวงวันที่นายมาออดิชั่นนายทั้งตื่นเต้นแล้วก็ประหม่าแต่ว่าเท้าของนายขยับไปตามจังหวะฉันคิดว่าถ้าแสดงบนเวทีด้วยกันต้องสนุกแน่ๆการที่นายออกจากวงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดขอบอกว่ามันเป็นทางเลือกที่แย่และทั้งสองคนก็กลับมาที่บ้านและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟังทุกคนจึงจะช่วยจัดการและอยากให้เขาก้าวเผชิญหน้ากับซังฮุนน้องเล็กก็ได้นัดซังฮุนให้มาพบกันที่โรงเรียนเก่าและเขาก็ได้แต่งองค์ทรงเครื่องกับพวกพี่มากระเตรียมพร้อมเพื่อจะไปจัดการซังฮุนที่กล้ามารังแกน้องเล็กที่แสนจะน่ารักของพวกพี่ได้ยังไงพอมาถึงที่โรงเรียนเขาก็ได้ขอเข้าไปคนเดียวโดยพระเอกก็ได้พูดกับเขาว่านายไม่ใช่คนอ่อนแอเขาก็ได้มาเจอกับซังฮุนแล้วบอกว่าฉันจะให้โอกาสนายขอโทษแล้วก็ยื่นคลิปที่เขาโดนรังแกให้ดูซังฮุนก็ไม่พอใจแล้วก็ได้ชกแล้วก็ทืบเขา น้องเล็กก็ได้ลุกสู้ และในที่สุดเขาก็ได้จัดการซังฮุนได้ ในที่สุดเขาก็ได้จัดการปัญหาและความกลัวของตัวเอง เขาก็ได้วิ่งออกมากอดพวกพี่ด้วยความดีใจและรู้สึกขอบคุณ จากนั้นทุกคนก็ได้มาจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวเพื่อต้อนรับการกลับมาของกาอน และก็ต้อนรับคุณหมอ ทั้งหมดก็ได้ทานอาหารและดื่มฉลองกันอย่างสนุกสนาน ทั้งมีการร้องเพลงและก็เต้นกันจัดเต็ม ยังไม่พอทุกคนก็ยังคิดไอเดีย ว่าจะไลฟ์สดเพื่อจัดคอนเสิร์ตที่บ้าน และจะไลฟ์เพื่อพูดคุยกับแฟนๆ เพื่อชดเชยคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วที่ถูกเลื่อน นางเอกก็ชมอูยอนที่เขาดื่มเยอะแต่ก็ดูไม่เมา พระเอกที่เห็นแบบนั้นก็มาแข่งดื่มกับอูยอนกันใหญ่ ทั้งสองคนก็ดื่มกันไม่ยั้งจนเมา อีชินก็ได้แอบออกไปหาจียอน เพื่อจะปรับความเข้าใจ ทั้งสองคนก็ได้คืนดีกันแล้วก็จูบกันอย่างดูดดื่ม ภาพก็ตัดมาที่อูยอนได้ชนะ เขาก็ได้อ้อนให้เธอลูบหัวแล้วก็ชมเขาหน่อย เธอก็ได้ลูบหัวแล้วก็บอกว่านายเก่งมาก เขาก็พูดขึ้นมาว่าฉันอยากจะอยู่กับคุณหมอต่ออีกนิด และเขาก็เดินไปเอาผ้าห่มในบ้าน พระเอกก็ได้เงยหน้าขึ้นแล้วก็งอแง ขอให้เธอทำแบบนั้นให้บ้าง ให้ลูบหัวแล้วก็ชมเหมือนกับอูยอน เธอก็ไม่มีทางเลือกก็ได้ลูบหัวเขาแล้วก็ชมว่านายก็เก่งเหมือนกัน จากนั้นเขาก็ได้ไปซบที่ไหล่ของเธอ แล้วก็บอกว่าฉันขออยู่แบบนี้สักหนึ่งนาที เธอก็จะลุกเพื่อจะเข้าบ้าน เขาก็ได้จับมือเธอแล้วก็พูดว่าอย่าไปนะ อยู่กับฉันเถอะ จังหวะนั้นหัวใจของเธอก็ได้เต้นแรง เอาแล้วไงแบบนี้พระเอกของเราก็น่าจะมีใจให้เธอแล้วล่ะ พูดขนาดนี้และนางเอกของเราก็เริ่มหวั่นไหวให้เขาด้วย ยังไม่พออูยอนก็แอบชอบนางเอกมาโดยตลอด แบบนี้พวกเขาจะทะเลาะกันเองไหม แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อ เราต้องมารอรับชมใน อี พี ต่อไปกันนะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย